รู้ว่าน้อง
มาเบิ้งเบิ้ง ปรุงปรุงปรุง อันดับแรกใส่พริกก่อน
เข่งก็เอาไปตากแดดเอามาทอด
พริก ตามใจชอบอย่าเผ็ดมาก
หั่น บางๆมาตากแดด
ข้าวคั่ว บ่มีสูตรของเชฟดาบ่มีสูตร
ก่อนแม่ว่าทำเอง
ใส่หลายแหน่
ขนมเทียนขนมเกินตอนหลังแช่ไม่ไหว ขนมเทียนก็ไม่ห่อก็ใส่กับซื้อกระทงไอ้นั่น
ชูรส โอ้โอ้
กินขนมเข่งอ่ะ
ชูรส
ก็แย่เข้าไป
น้ำปลา น้ำปลานะครับ
เก็บนั่งห่อนะใส่แม่ขนมเข่งใส่ใจก็
ใส่เยอะอะไรเข้ม เข้มมันแก่ยาก
แกเอา เล็ก
พริก ใส่เสร็จผักลงนะครับ ผักลง คน คน อ่ะ สวัสดีครับ
ก่อนไหว้ต้องหยุดช่วยแม่นะ
มาพบพอครับเชฟดาเหมือนเดิม
แม่
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปลายสุภูสุคนเนาะ
ให้มันนั่งต้มไก่
มื้อนี้
แม่ไม่อยู่แล้ว
ลาบ ปลายี่สก นะครับ ก็คือเอาแฟนคลับเปิ้นเอามาให้ เฮียหมูเราต้มเนาะเฮียหมูเราต้มขอบคุณไปยังแฟนคลับเปิ้นนะครับเด้อ
ซื้อหอยแครงโลละ8 โล 180
ที่เอาปลามาให้เฮ็ดนะครับ ให้เชฟเฮ็ดให้กินนะ กระตูเป็นแสบครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งโอ้โห เบิ่งดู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  ดู นะ โอ้ยหมักหน้าวัดเนี่ย วับ
แม่ผมเข่ง
สูตรเชฟดาอย่างนี้เอง
ผมเทียนแม่ทำไม่เป็นไปหาแม่
ง่ายๆครับ ผักลงนิดหน่อย นี่เด้อมีต้มน้ำ ต้มอู้น่ากินบ่ อู้
จอดไม่ล็อกรถไอ้เหี้ย รถเก่งอ่ะต้องล็อกรถจอดเงี้ย
เดี๋ยวชิมดูก่อน
อย่างมันไม่ได้เอาไปทิ้งเนี่ย เดี๋ยวจะไปเนี่ย
ว้า เด็ด เรียบร้อย
ไปพร้อมดานี่ไงดาไปถึง
พร้อมกิน พร้อมกิน มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันบัดนี้แล้ว ผักกระเดา ผักกระเดาขมๆผักแก้มครับผักแก้ม หลายอย่างมีตำบักทั่วน้ำเด้ ตำบักทั่ว มาคำแรกเบิ้งใส่นี่เบิ้งเร็วเร็วเร็ว โอ้ส่วนนั้นบ่มีเหรอ ส่วนเฮานี่นะ
ผู้หญิงด้วยกันเนี่ยพี่ก็สะบัดแม่งเลยเรื่อง
โอ้ย เน็ต
พี่ผู้หญิงก็แบบ
มี
พี่จะไปกลัวแม่ง
มาพี่น้องมา
พี่คอเงี้ยปาดปั๊บ
กินข้าวแลงนำกันนะครับเด้อ มันที่มืดเนี่ยนะพี่น้องกับคืนเนี่ย
ไม่น่ากลัวหรอกพี่เนี่ย
คำ เพิ่งเลิกงานมา
แค่ขี้ก็เปิดประตูลงไปก็จบแล้ว
พักเสือดาว
เปิดประตูลงไปก็จบโหนั่งคนละฝั่งใช่ไหมเปิดประตูลงไปดิโง่อะ
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆครับ ตำบักถั่วกับมี่ เออ
ตอนมันขี่มันก็เปิดประตูลงไปก็จบ
บัว เฮ็ดกินเองอิหยังเองแซ่บพวกเขา อืม โอ้ใส่มือเลยพี่น้องเอ้ยลุยเลย
มันก็ไม่กล้าหรอก ป้า พี่อยู่แล้วก็เปิดประตูแล้วก็ออกจากประตูก็จบแล้ว
เราไปตกใจ เจขับรถนะตกใจไหม ตกใจมันทำอะไรไม่ถูก
โอ้หนูวิ่งไป20 30
ไอ้ขับรถเอ้ย มัน <laughs> คนเรามันตกใจไม่เหมือนกันนะ
ขี่รถหนูรู้ขี่รถหนูไม่ตกใจหนูรู้ขี่รถหนูรู้
โอเคนะครับน้องพี่น้อง ถ้าใครอยากกินกับเชฟดาหรือว่า มีหยังก็แนะนำมานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาบปลา ยี่สกนะครับกับต้มปลานะครับตำถั่ว เนาะ ใครอยากกินกับเชฟดาก็มาเด้อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับบาย